พี่
เสียงสวด
ได้ยินเสียงดังจากตรงนู้นพี่
ได้ยินดิ
น่าจะเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่เปล่า
น่าใช่ต้นไม้ใหญ่
ที่เขาบอกอะ
ต้นไม้ใหญ่นะวะ
ไม่มีแฟงมีแฟงมีแฟง
เผา
เดี๋ยว
ยังไง
ผมปิดไฟฉาย
ปิดไฟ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 ให้หมดน้อง ปิดไฟทุกคน มันทำอะไรไม่รู้ ตอนนี้เหมือนมันได้สังเกตพฤติกรรมดิ ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับที่พี่บอกผมมาครับ ใช่พี่ มากัน3 คนครับ ครับ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมดูว่าใครครับ ตอนนี้ผมถึงสถานที่แล้วพี่ใช่ครับ ใช่พี่ ไม่เป็นไรครับดึกนิดหน่อยผมก็ โอเคอยู่พี่ ได้ครับได้ครับ ได้พี่รอดูเลยนะครับว่าใครก็ไม่รู้ ครับพี่เดี๋ยวผมดูให้ครับ ครับพี่ครับครับสวัสดีครับพี่ ใช่ครับมากันทั้งหมด3 คนครับพี่ครับครับสวัสดีครับพี่ ก็สวัสดีพี่ๆลุงป้าน้าอา FC กันทุกๆคนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับคืนนี้ทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งคุยกับพี่คนหนึ่งนะทุกคนเขาเนี่ยได้โทรมาหาผมเมื่อตอนเย็นนะครับ เขาบอกว่าน้อง น้องๆเนี่ยลองพาเพื่อนเนี่ยไปดูท้ายไร่ให้พี่หน่อยสิ ว่าท้ายไร่พี่เนี่ย มันมีอะไร เหมือนว่ากลางคืนเนี่ยพี่มาขึ้นไร่พี่เนี่ยเหมือนว่าพี่เจอผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะอยู่บริเวณต้นไม้เนี่ย แต่เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามาทำอะไร และน่ากลัวมากพี่ก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไปนะ คือเขามาเห็นช่วงประมาณตอนที่เขามาขึ้นน้ำนะทุกคนเขาปลูกผักนะแล้วก็ปลูกต้นกล้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมก็เลยมาดูนะพี่เขาเนี่ยรอดูผมใน YouTube นะแล้วผมบอกเลยว่าผมมารอบเนี่ยมาไกลมาก แล้วเย็นเนี่ย เป็นเย็นวันศุกร์ด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแล้วก็มากับน้อง FC แล้วที่อยู่ในเมือง
สวัสดีครับ
นี่
ครับพี่
เข้ากล้องนะ บอกได้ชื่ออะไรบอกพี่เขาหน่อย
ครับสวัสดีครับผมชื่อวัดนะครับ
น้องวัดอีกแล้วนะทุกคนรอบที่แล้วน้องวัดก็เป็นคนไปสร้างห้างกับเรานะวันนี้ก็น้องก็เพิ่งเลิกเรียนก็ขี่รถมาจากลาดลีเลยนะ
ครับผม
แล้วก็เราก็ต้องเดินทางอีกไกลมากทุกคนกว่าน้องจะมาถึงก็ประมาณ5 โมง 6 โมงแล้วครับก็พวกเราเดินมาถึงนี่ขี่รถมาก็ประมาณ4 ทุ่มหน่อยๆนะทุกคนป่านนี้ก็เงียบกริบแล้วก็วันนี้พาน้องนันมาด้วยนะน้องนันก็มีอะไรอยากจะฝากกับพี่ FC ไหมไม่มีเลยนะทุกคนน้องนันก็ช่วงนี้ช่อง YouTube น้องนันก็มีปัญหาทุกคนมีปัญหาบ่อยมาก เรื่องนั้นช่างมันทุกคน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกนิดนึงนะ ในตอนที่พี่เขามาเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาเดินเดินเนี่ยเขาได้ยินเสียงแบบเหมือนเสียงร้องเพลงหรือว่ามีแบบผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ๆเนี่ยเขามีปฏิกิริยาที่แปลกๆแล้วเขาบอกเขาอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นใหญ่ ตอนเนี้ยที่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เจอต้นไม้ต้นใหญ่สักต้นเลยนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินตามหาแล้วก็จะเดินเข้าไปในไร่พี่เขานะเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ย มันน่ากลัวหน่อยนะถ้าดึกๆอ่ะเขาเจอบ่อยมากเขาเห็นผมทำรายการแบบนี้เขาเลยโทรมาหาผมแล้วก็อยากให้ผมทำผมเพิ่งคุยเขาเสร็จนะทุกคน ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นปะคือเสียงเนี่ยสั่นเลยนะทุกคนก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง3คนนะทุกคนไม่รู้ว่าคืนนี้เรามากัน3คนเนี่ยเราจะเจออะไรหรือเปล่าถ้าไม่เจอก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนนะเพราะว่ามันกระทันหันจริงๆนะทุกคนยังไงก็ไปตามหากันเลยดีกว่าไปทุกคน เอาแล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ย เรามาถึงสถานที่แล้วนะ เนี่ยได้คือ ทุกคนรอบๆไล่พี่เขาเนี่ย บอกเลยว่าเป็นป่าหมดเลยนะครับ แล้วมันเงียบไปน้องเดินข้างหน้าพี่เลย น้อง FC นี่แกจะเขินหน่อยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขินหรือว่ากลัวนะ นี่ทุกคนเห็นปะ ไล่พี่เขาเนี่ย เขาปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ ปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เห็นต้นไม้ใหญ่แค่นั้นแหละ หรือว่าจะอยู่ด้านหน้าวะ เขาปลูกไผ่ไว้ด้วยทุกคนเห็นปะ
ไม่เห็นต้นไม้ใหญ่สักต้นเลย
อะไรนะ
ไม่เห็นต้นไม้ใหญ่
เสียงแล้ว นี่ทุกคนเห็นปะเขามาขึ้นน้ำกลางคืนนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ ประเด็นเนี่ยต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงไหน เขาบอกว่าให้เดินเข้าไปอ่ะมันจะอยู่ชาย
มันไม่ถึง ต้องเดินเข้าไปเลย
ใกล้ๆน้ำเหมือนกันเขาบอก เนี่ยมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ย
เสียงเหรอ เสียงแล้วมั้ย
ไม่รู้ว่าเสียงอะไร
เฮ้ย
นั่น เสียงอะไรในกอไผ่วะ
เสียงอะไรวะ
เสียงนกอ่ะ
บ้าหนูอยู่ในกอไผ่ไม่ได้
แต่นกอะไรจะมาอยู่ในกอไผ่แค่นั้นแหละ ไป
อยู่มันก็ตายดิ
เดี๋ยวแค่ เฮ้ย
ใครวะ
นั่นจะเดินเข้าไปม้วนในกอไผ่อ่ะ ขนลุกเหมือนกันนะ
คนลุกดิ
มากัน3คนแบบนี้ เฮ้ยนี่เหมือน อะไรวะ
อ๋อแค่ที่เขามานั่งพักไงที่ ของลุงคนนั้นนะ
เขาบอกว่ามันจะอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นหนึ่งนะ เราก็ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะ มันอยู่ตรงไหน แต่ว่าบริเวณรอบๆนี้ผมบอกเลยว่ามันคือป่าทั้งหมดนะทุกคน เห็นปะแล้วก็เขาปลูกต้นไผ่ไว้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เหมือนมีคนเดินตามเรามาเลยวะ
อยู่ฝั่งนู้นเปล่าด้านนู้นเปล่า
ไหน
ต้องเดินไปด้านนู้นลุงเขาบอกอะไป
ไม่รู้ว่าตรงไหนเนี่ยตอนนี้เราก็เดินหาอยู่
เดินตามผมมา เดินตามผมพี่ถึงแล้ว เพราะว่ามันน่าจะอยู่ข้างในป่าลึกหน่อย
เดินมาสักพักละยังไม่เจออะไรเลย หรือว่ามันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งวะ ตอนนี้พวกผมกับน้องนันเนี่ยเดินมาสักพักทุกคน ไม่มีวี่แววที่จะเจออะไรเลยนะนี่ ใช้ไฟฉายคนละกระบอก ไม่เห็นมีต้นไม้ต้นใหญ่ก็มีแต่ต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ย
อืม
นั้นไม่ใช่แถวนี้แล้วมั้ง แถวนี้เขาไม่ได้ปลูกอะไรไว้แล้ว เขาบอกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับ ต้นไม้ต้นใหญ่ มันอยู่แถว
เดี๋ยวผมลองเดินไปดูหาดูกันนะพี่
ลองไปเดินดูฝั่งนู้นดิ น้องมานี่ น้อง FC ก็ใช้แฟลชโทรศัพท์เอานะ อะไร ฮะ ฝั่งไหน มีป่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่เหรอ ดูหินก้อนนี้เลย อะไรนะ นาน นาน พี่ได้ยินคนสวดอะไรวะ
ไม่รู้
ได้ยินป่ะ
ได้ยินผมกลัวเนี่ยพี่ก็อย่าถามผมเลย
มานี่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 นานมานี่มานี่เร็ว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 
ใครวะ
เมื่อกี้ทุกคนครับได้ยินเสียงสวดนะ ไม่รู้ว่าใครแม่งสวดอะไรแค่นั้นแหละ เนอะ
อืม
ชัดมากทุกคน
ชัดดิ
บริเวณแถวๆที่เราอยู่นี่แหละ
เนี่ย เงียบบ้างพี่
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวนานลองเดินเข้าไปดูดิ
ใครวะ
ใกล้ๆนี่แหละ มาเด็ดโอ้ เดี๋ยวเงียบกว่านี้นะเงียบก่อนเงียบก่อน เฮ้ยนั่น เฮ้ย
แถวนี้แหละพี่แถวนี้แหละ
เงียบนั่งเงียบ เฮ้ย ดังมาทางนี้ นั่นพี่ว่าต้นไม้ต้นใหญ่
เฮ้ย
เองจะเดินถูกแล้ว
ใช่ใช่ผมว่า
น่าจะใช่ต้นไม้ต้นใหญ่ที่เองไปเมื่อกี้
งั้นแหละเดี๋ยวผม
น่าจะอยู่ทางนี้เออนั่นน่ะกิ่งเบ้อเร่อเลย ใช่แล้วใช่แล้ว
พี่
เสียงสวด
ได้ยินเสียงดังจากคุณพี่
ได้ยินดิ
น่าจะเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่เปล่า
น่าใช่ต้นไม้ใหญ่
ที่เขาบอกอะ
เออต้นไม้ใหญ่นี่หว่า
ไม่มีแสงมีแสงมีแสง
เปล่า
เดี๋ยวผมปิดไฟแช็ก
นี่ไง ปิดไฟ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 ให้หมดน้อง ปิดไฟทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราเจออะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เหมือนว่า จะเป็นผู้หญิงป่ะนั่น ใช่ผู้หญิงไหมนั่น
ผู้หญิงใส่เสื้อขาวพี่
ป่ะ
ไปพี่
เดี๋ยวอย่าเข้าไปจู่โจมนะนั่นนะ
ไปพี่
เดี๋ยวมายืนตรงนี้ดิเอาให้แน่ใจดิ มันเป็นใครวะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะ มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ ไปดูย่องไปย่องย่อง ย่องย่อง ตอนนี้เราต้องย่องนะครับ เหมือนมันทำ พิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแปลกๆนั่นช้าๆ ระวังตัวปิดไฟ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  ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟนั้นปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟ ทำอะไรของมันวะ มันทำอะไรไม่รู้ ตอนนี้เหมือนมันได้ยินเสียงเรานะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเฮ้ย หยุดหลับ เดี๋ยว มันไม่หลับวะ มันทำอะไรของมันวะ เบาๆเบาๆสังเกตพฤติกรรมดิ นั่นเบาๆ มันเดินไปไหนของมันวะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นนั่น มันจะเดินไปไหนของมัน จะดูดิเฮ้ย ใครวะนั่นอย่าวิ่งนะอย่าจู่โจมนะ ช้าช้าช้าๆไม่รู้ว่ามันเป็นใคร ใส่เดี่ยวกับมันดิ
หยุดดิ
หยุดดิเฮ้ย ใส่เดี่ยวกับมันดิ มันเดินไปนู่นแล้วเฮ้ย นั่นตามดินั่น
เฮ้ย หยุดดิ
เฮ้ย
ระวังนะพี่
เมื่อกี้มาตรงนี้คิ้วรั่วร่อน
ต้องหาดูรอบๆพี่
ดูรอบๆดิน้อง น้องดูรอบๆดิ
ใครวะ
นั่นน่ะที่ไวขนาดเนี้ย
เฮ้ย นู่นตามไปจากฝั่งนู่นเลย
คิ้วรั่วร่อนนี่ เฮ้ย เฮ้ย
พี่
เสียงคู่แล้ววะ
อันนี้มันนี่
เฮ้ย เสียงคู่แล้ววะ เสียงคู่เหมือนจะมีเสียงคู่
เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอเงา
เงาอะไร
ไม่รู้
ใช่เหรอนัน
ใช่
ทางไหน
ลองกลับไปดูวิ่งกลับไปดูต้นไม้ใหญ่เปล่า
ใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นก่อน มึงใจเย็นก่อน เดี๋ยว ขอตั้งสติก่อนทุกคน ไม่รู้นะวันนี้ผมมาทำตาม ป้าคนนั้นนะ ที่เขาให้ผมมาหรือว่าพี่คนนั้นอะ ปิดไฟดิปิดไฟดิ ปิดไฟปิดไฟ เบาเบาเบา เสียงทองอีกแล้วเบาเบาเบา เสียงทองตอนนี้ เบานั่นเบา ขออนุญาตปิดไฟฉายนะทุกคน ไม่ว่ามันยังไงนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง ไม่เจอตัวมันเลยวะเฮ้ยมัน อย่าให้มันเห็นแล้ว อย่าให้มันเห็นแล้ว มันทำอะไรของมันวะ ทำอะไรวะ เฮ้ยทุกคนครับมันยืนลำอีกแล้ว นั่น เปิดไฟใส่หน่อยไหม เปิดไฟใส่น้ำดิ อย่าเดินเข้าไป มันลำอีกแล้ว อย่าไปส่องหน้ามันอย่าไปส่องหน้ามันเอาไฟฉายลงเดี๋ยวมันเห็นเรา เดี๋ยวมันเห็นเรา นี่ทุกคนต้นไม้ต้นใหญ่ นี่ไงที่พี่เขาพูดถึง ทำไมหน้าตามันน่ากลัวอย่างวะ ทุกคนครับตอนนี้มันเหมือนมันทำพิธีกรรมแปลกๆมาก แล้วมาทำใกล้ต้นไม้ต้นคน มันจะเดินไปไหนวะ มันเดินไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยนั่น เฮ้ย เฮ้ย นั่น เอ้ยน้องดักทางนู้นดิ เผื่อมันแอบหลังต้นไม้ ไป ดัก เฮ้ยมันยืนลามเสร็จมันหายเลยเหรอวะ
เจอป่ะ
เจอป่ะ
ไม่เจอเจอป่ะ
เฮ้ย เจอป่ะหนู
ไม่เจอ
ไม่เจอครับ
เฮ้ยแล้วมันไปไหน
ขนาดพี่บอก
เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนลามตรงนี้ มันทำอะไรของมันวะ พิธีกรรมอะไรของมันวะเนี่ย
ไม่รู้ ทำทิ้งป่ะพี่ไอ้ทิ้งหรือเปล่า
จัดการดิน้องจัดการเลยจัดการเลย ดับแม่งให้หมดอะ ไม่รู้แม่งเป็นใครไม่ดีไม่ร้ายมาฝั่งเลยไว้ไอ้ต้นไม้หรือเปล่า ทุกคนนะวิ่งตามกันเหนื่อย เหนื่อยเต็มที่เลยนะ เนี่ย
เหมือนมันหายได้พี่
ทุกคนต่อหน้าต่อตาจริงๆนะครับ
ไอตัวเนี้ยมันหายได้มันหายได้จริงพี่
ต่อหน้าต่อตาจริงๆเมื่อกี้ผมให้น้อง FC นะเดินไปดักทางนู้นนะ แล้วอยู่ๆเนี้ยมันเดินลงมันทำพิธีเสร็จมันเดินเข้ามาตรงหลังต้นไม้เนี่ย หายไปเลย แล้วมันจะเดินไปไหนของมันได้ เฮ้ย เอาแล้วไง ชิบหายกันแล้ว ถ้าอยู่ต่อโดนมันเล่นงานหรือเปล่าวะ ทำพิธีกรรมแปลกๆด้วย
ไม่เลือหรอกมันหายได้ด้วยอีกอย่าง
มัน
ไล่มาปุ๊บมันโผล่กลับมานี่พี่ก็ดูเอาดิ
ใช่ครับทุกคนเมื่อกี้ผมกับน้องนันแล้วก็น้องเนี่ยวิ่งไล่ตามมันนะ ไม่ถึงเฮ้ย ไม่ถึง20 วินะทุกคน
หรือมันมีวิชาบางไกลป่ะพี่
ไม่ถึง20วิ
ผมว่ามันน่าจะมีวิชาแบบทำให้เรามองมันไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ อยู่ๆเนี่ยมันกัดกลับมายืนตรงเนี้ย แล้วก็มายืนลำสวด ได้ยินปะนัดปิดไฟฉายดิ ปิดไฟฉาย เสียงสวดใกล้ๆเลย
พี่ผมกลัวแล้ว
เสียงสวดใกล้ๆเลย มาเดี๋ยวเราดู นันเงียบๆนัน
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ สวดใกล้ๆพวกเราเลย
เนี่ยจึงกล้องมาดิ
เฮ้ย ดังใกล้ๆเลยอะ ออกมาดิมึงแน่จริงอะ มึงอย่ามาสวดแบบนี้ มาเดี๋ยวดู
เฮ้ย เตรียมใกล้ๆใกล้ๆเรานี่แหละพี่ ออกมาดิ ใกล้ๆเลยพี่
เฮ้ย
ไงดีวะพี่
นี่หน่อยกี่หักที่ได้ยากๆเฮ้ยเสียงสวดใกล้ๆเราเลย เอาไงดีวะไอ้น้อง เราทำลายของมันหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่สนใจหรอก มาเดี๋ยวดู เฮ้ยนันเงียบดิ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงสวดตลอดนันเงียบดิ เงียบเลยเสียงสวด พอเวลา น้องนันเนี่ยเดินมาตรงนี้ทีไรแล้วมันจะมีเสียงสวดเลยนันลองไปเตะหาเลยทางนี้ดิ มาชอบดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนละผมว่าผมน่าจะโยนโดนว่ะพี่
เฮ้ย
ตรงเช้านี้พี่ ผมโยนมันโดนตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมโยน หรือเดี๋ยวมันนั่งสวดตรงนี้แล้วมั้งพี่
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้แต่ พอเวลาเอาไม้มาบริเวณแถวนี้มัน เหมือนมันมีเสียงสวด
แล้วก็ประเด็นเมื่อกี้ผมโยนโดนนะ
มึงแน่จริงก็ออกมาดิวะ มึงอย่ามาสวดแบบนี้ ไม่ได้กลัวหรอกนะ อยากจะรู้ว่ามาทำอะไรในไร่เขาดึกๆดื่นๆ ดูเนี่ยต้นไม้ต้นเบลเลอร์ทุกคน
เอาไงดีพี่
ฮะ
เอาไงดีพี่มันก็ดึกแล้วด้วยประเด็นนะ
โอ้ย 5 ทุ่มละ5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะ
กลับกันดีเปล่าพี่
ฮะ
กลับกันเปล่า
ไอ้น้องกลัวไหม
กลัว
น้อง FC กลัวนะทุกคนตอนนี้แล้วก็อันตรายเฮ้ย ได้ยินเปล่าเหมือนจะมีเสียงสวดมาเดี๋ยวปะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนันไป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 
ไปไปถอยถอยถอย
ไปไปน้อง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  น้อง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  น้อง น้องน้องมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว นันมาเร็วเร็วเร็ว เสียงสวด อยู่ไม่ได้แล้วทุกคน ถ้าเราอยู่ต่อบริเวณนี้มันเอาเราแน่นอนนี่นะครับ กลับเลยไหม
กลับเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเอาผมไปอยู่ด้วยพี่
ไปดิครับรออะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันพูดมันจะเอาผมไปอยู่ด้วยพี่
ไม่ต้องกลัวนะ
แต่ผมไม่ไปหรอก
เรามีของดี ทุกคนครับยังไงคลิปนี้ผมกับน้องนันแล้วก็น้อง FC เนี่ยต้องขอตัวลาก่อนครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นใครเนี่ยมันมาสวดเราแค่มาพิสูจน์นะทุกคนดูคนผมนี่ลุกเลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน รอบหน้าผมเอาอาจารย์ดูมาปราบแน่ ไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่าแต่รอบหน้าผมเอามันแน่นอนทุกคน ถ้ายังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเรา ทั้ง3คนนะทุกคน
ไปกลับดีกว่าพี่
กลับดิยังไงต้องขอตัวลาก่อนนะทุกคนกลับไปที่รถเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ น่ากลัวจริง